โดยโดย พักผ่อนได้ซื้อ <laughs> ตอนนี้นี่เราบ่ฮู้เลยว่าอันนี้บ่เป็นเมืองไชยสถาน
ได้ มาพบเห็น ถือว่าเป็นบุญวาสนา
หรือว่าบ่แม่น บ้านภูเลิมภูเลิน
งามแท้เด
เมืองไชยสถาน
เมืองหงสาสาวภาษา
อันนี้คือสิเป็นวงเวียนเลยทุกคนแต่ว่าอันนั้น
มีความสุขใจ
โอ้น่าจะเป็นไชยสถาน โคตรใหญ่โคตรกว้างนี่อยู่เทิงนั่น
งามสายน้ำแกน ตัดคำแสนวังผาสดใส
นี่กับฟอด <laughs> กับเอาเอาให้เนาะออกมาแต่เงินเราแล้วเราเอาให้
อีแต้มซุ่มเย็นซื่นใจ งามทงนาไฮ ตามหอมภูผา งามศิลปะ วัฒนธรรมของลาว ลายเสือลายศาสตร์ลายเผ่า มาห่มเต่าสวยกันสร้าง
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้ตัวกำลังมุ่งหน้าไปสู่เมืองไชสถานแล้วก็มาเจอกับบ้านนี่เนาะเป็นบ้านกองเทียงเนาะ บ้านก้องก้องเทียง ก้องเทียงประมาณนี้แหละก็เป็นชนเผ่าปะไลให้กันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนขี่รถลงไปลุมนี่ไปเที่ยวหมู่บ้านของเขาเจ้าแล้วก็สิเลยๆไปเพราะว่า อ่าทางไชสถานน่าจะไปซื้อเนาะเฮาต้องไปทางนี้ค่อนข้างว่าลำบากหน่อยนึงแต่ก็อดเอาเพื่อให้ได้คลิปงามๆให้ได้คลิปดีๆให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะโอ้ย มีแต่เหวแท้เนาะ อ่าลงมานี่ เออเออ ทางนี้ก็สิเป็นทางลงไปหมู่บ้านของเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็ที่อยู่ตามสันภูแบบนี้ตามที่แบบหลายๆคนได้เบิ่งนั่นแหละเนาะ อืมโซนนี้หลายๆบ้านเขาเจ้าก็ได้เริ่มพากันปลูกเฮือน อาจจะเป็นเฮือนเก่าๆบ่เขาเจ้าก็ได้วางออกแล้วก็ปลูกใหม่เนาะ อืม ช่วยเหลือกันเลย อันตรายนิดนึงเนาะทางนั้นนี่นี่อันตรายย่านเล็กตะปู แต่เล็กตะปูที่เข้าล่อ นี่ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิตากเครื่องไว้บริเวณหน้าเฮือนนี่แหละเนาะเป็นหัวเป็นหยังเขาเจ้าก็สิตากไว้เพราะว่าแดดมันดี น่าจะเบิดเท่านี้แล้วนะทุกคนบ้านกล้องเทียง เฮ้ย เน็บก่อน ค่อยอันตราย เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปทางไหนต่อเนาะบัดนี้ หมู่บ้านเขาเจ้าก็ค่อนข้างว่ากว้างอยู่นะทุกคนเนาะแต่ว่า คันว่าย่างลงไปลุ่มพุ่นก็น่าจะเห็นวิวที่ดีเลยแต่ว่าตัวบ่ไหวละมื้อนี้พาทุกคนไปเลาะหลายเพื่อนพูดเลยพลังงานเบิดละ <laughs> ก็มีแต่ถ่ายถ่ายคลิปผ่านๆเนาะทุกคนเนาะแต่เฮาก็ได้มุ่งหน้าไปสู่ไชสถานต่อไป แต่ว่าทางที่เฮามานี่มันแม่นบ่ทางนี้ไปไชสถาน เอ๊ะน่าจะบ่แม่นละ <laughs> ตอนนี้เขากำลังลงไปลุ่มแล้วเนาะแต่ทางไปไชสถานก็มีไปขึ้นไปแบบนี้เดี๋ยวไปถามเขาเจ้าดีๆก่อนสบายดีพอลุงขอถามในทางนี้ไปทางไชสถานแม่นบ่
เด้
หึ
นี่นะ
ไปเมืองเด้
บ่อันนี้นะไปทางอีเปาะอยู่พุ่นอยู่ฟากเมืองอันทางสถาน
ไปทางนี้เนาะ
ก็ไปทางนี้ไปทางลวงนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอบใจอะไรโอ้บ่นักว่ะนักบ่เนาะ <laughs>
จะมาได้ใช่ละ
มาแต่หงสา <laughs> ลงไปรูปนี้มีบ้านอีเปาะเองเนาะแต่ว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตุ๋ยไม่ไหวแล้วตุ๋ยจะกลับบ้านคิดถึงบ้าน <laughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าครบรอบสองเดือนพอดีเลยเนาะ <laughs> แม่เพิ่นก็แชทมาหาอยู่วะคุณประกันตอนนี้จะถึงสองเดือนแล้วนะกลับบ้านได้แล้วเปลี่ยนยางล้อหมดไปหลายเส้นแล้ว <laughs> ให้เกสรอยู่ฝั่งไทยเนาะอ่ากาตอนแม่เซตมากะตอนเขาขี่รถนี่แหละบางทีกะนี่บ่ทันตอบเพิ่นเนาะ <laughs> ขับรถอยู่โอ้โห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 
อ๋อมาทางเศรษฐธาตุเนาะ
แม่น
เนาะเบิ่ง
โดยโดยขอบใจหลายไอ้
เบิ่งตลอดโยกคลิปน้องนะ
โดยโดยพักผ่อนได้ซื้อ
เรียนเศรษฐธาตุนั่น
เพราะว่าเราเคยเห็นคลิปตัวอยู่สั้น <laughs> ดีใจนะทุกคนเนาะมีคนรู้จักเขาเซ <laughs> อะไรเนาะเพิ่นเดินทางมาเพิ่นก็มาทักมาถามเพิ่นอาจจะจื้อรถบกสมเซียวเขาแน่เลยที่บอก <laughs> กำลังมุ่งหน้าไปไชสถานตอนนี้นี่เฮาบ่ฮู้เลยว่าอันนี้บ่เป็นเมืองไชสถานหรือว่าบ่แม่นเป็นหมู่บ้านซื่อๆแต่ก็เป็นหมู่บ้านค่อนข้างว่าใหญ่เนาะค่อนข้างว่าใหญ่หลายโอ้เฮือนเขาเจ้างามทุกคนเป็นเอกลักษณ์อยู่เด้เป็นเฮือนไม้นี่แต่ว่าฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะฝั่งนี้อาจจะดีกว่าอืมเด็กน้อยพากันมาสุกกันลิ้นนี่เฮือนเป็นเอกลักษณ์ดีเป็นเฮือนไม้นะทุกคนเนาะแต่ว่าส่วนหลายอยู่โอเคนี่ก็ที่เป็นเฮือนที่อยู่แบบเทิงภูแบบนี้เป็นส่วนใหญ่เลยทั้งแบ้ทั้งหมาทั้งฟืนเขาเจ้ากระตาแดดตากฝนที่นี่แหละ <laughs> ผมมีอย่างปกอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเครื่องบอนขายเครื่องมือสองเนาะหรือว่าร้านขายเครื่องอย่างนี้แหละเขามาเฮ็ดที่นี่เด้เด้เห็นบ้านแล้วบ้านผู้ลืมผู้เลินเมืองไชสถานอันนี้อันนี้เป็นตัวเมืองแล้ววะหรือว่าโบแมนเดียวอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นบ้านผู้เลินเนาะ ก็ค่อนข้างว่าเป็นบ้านใหญ่อยู่วิถีชีวิตชุมชนการปลูกสร้างอาคารกลมกลืนไปนำกันเนาะการปลูกสร้างอาคารวิถีชีวิตชุมชนสุดยอดการท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตน่าจะยังบ่แม่นตัวเมืองที่บอกอยู่นี่น่าจะเป็นบ้านซื่อๆเนาะตอนนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะเราก็เห็นเขาเจ้าขายอ่าน่าจะเป็นข้าวปุ้นฮ้อนเนาะตามที่เราเบิ่งเมื่อกี้ละแม่นเมืองไชสถานยังอีกสี่กิโลอืมเรายังบ่ทันฮอดตัวเมืองเทื่อเนาะเส้นทางก็สิมีแบบดีแน่บ่ดีแน่ผสมปนเปกันไปดีเส้นทางเส้นทางมาไชสถานเนี่ยดีนิดเดียวเหลือนั้นไม่ดีเลย <laughs> นี่บ่นี่ <laughs> พอเราะออกไปมันเป็นทางห้วยเนาะทุกคนเนาะเอ่อคือว่ามันมีสองทางเนาะ <laughs> อันนี้คือจะเป็นวงเวียนเลยทุกคนแต่ว่าอันนั้นโอ้น่าจะเป็นไชสถานโคตรใหญ่โคตรกว้างนี่อยู่เรื่องนั้นแต่ค่อยคิดว่าน่าจะแม่นนั่นแหละแม่นไชสถานแล้วแหละไชสถานนี่ก็ใช่อ่าน่าจะเป็นอ่าบอนที่อยู่คล้ายๆแบบอยู่เชิงภูคือกันเนาะแต่ว่าจะพัฒนาหลายกว่าหลายๆบอนก็คือมีของล่าของการหลายๆจุดเลยเนาะก็คือจะว่ามันเป็นเมืองนึงนั่นแหละเป็นเมืองนึงของแขวงไชยบุรีนั่นเองโอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ที่มีห้องการค่ายตำรวจทหารเนาะค่อนข้างว่าหลายเลยอืมอ่าอยู่บริเวณคนผู้คนที่อยู่เทิงหันกันอ่ะจะเป็นชนเผ่าปะไลทั้งหมดเลยเนาะโอ้ยตกในคัดเอิกแล้วเอ้ยเอาเดี๋ยวไปฮอดใกล้ๆแล้วจึงสิได้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวสิขับรถก่อนตอนนี้เรามาฮอดหมู่บ้านหลักๆของอ่าไชสถานแล้วเนาะก็คือบ้านดอยเก่านั่นเองนี่ค่อนข้างว่าใหญ่หลายตั้งอยู่แบบเทิงภูเรียบไปเทิงภูแบบนี้คันเบิ่งอีกเทื่อนึงก็คิดคล้ายๆคือพงสาลีเนาะทุกคนเนาะคล้ายๆตัวเมืองพงสาลีที่ตั้งอยู่แบบเทิงภูจะเลยไปเลยเป็นหมู่บ้านหลักละเด้อนี่เด้อ ก็สิมีชนเผ่าปะไลกันเนาะแต่ว่าหมู่บ้านนี่ค่อนข้างว่าพัฒนากว่าหลายๆบ้านเนาะผู้คนมาอยู่นี่หลายก็ย้อนว่ามันเป็นตัวเมืองนั่นแหละทุกคนตัวเมืองใหญ่ของไชสถานแต่ว่าเมืองตัวนี้หากมาสร้างใหม่นะมันเลยแบบยังบ่ทันพัฒนาเทื่อการเข้าถึงค่อนข้างว่ายากแต่วิวนี่งามหลายเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาเที่ยวอยู่พี่ก็หลายหลายคือกันเนาะมาเที่ยวอยู่ไชสถานนี่อืมเดี๋ยวตัวซี่ไปซอกบริเวณจุดกลางเต็นท์ก่อนนะโอ้ยมีอันนั้นพร้อมมีสวนต้นซาพร้อมเด้อทุกคนเด้อนี่เด้อเงินพักพันอาหารต้นซาคิดว่าน่าจะมีอ่าสวนซาพร้อมเนาะห้องหมอชุมชนไปทางนี้ทางนี้คิดว่าทางจะเข้าไปในตัวบ้านเนาะอยู่บริเวณไชสถานนี่เนาะช่วงเช้าๆที่เป็นทะเลหมอกแต่ว่าตัวมาตอนนี้ก็ค่อนข้างว่าสวยละที่เข้าสิบเอ็ดโมงละทะเลหมอกก็ค่อนข้างว่ายังบ่มีบ่มีดีเลยเป็นทางก็ยังเป็นมะยุมะยะอยู่เนาะกึบกึบเดี๋ยวไปแล้วตัวที่ไปซอกบริเวณจุดกลางเต็นท์เนาะของเมืองไชสถานนี่จุดที่ว่าเป็นจุดชมวิวให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าวิวของไชสถานที่เป็นจังไดอยู่นี่มันสิอยู่จุดสูงเนาะมันเลยแบบว่าเห็นวิวค่อนข้างว่าหลายตัวกับบ่ฮู้คือกันว่าสิไปทางไหนต่อตอนนี้ <laughs> ขึ้นเทิงนี่ก่อนบ่หรือว่าจังไดเดี๋ยวไปสอบถามข้อมูลของเขาเจ้ากันเนาะอืมสิถามไผก็จักจังไดเขาเจ้ายังพากันกินข้าวอยู่เนาะโมงนี้เป็นโมงเขาเจ้ากินข้าวสวยแล้วขี่ไปเรื่อยๆก่อนเนาะเห็นผู้คนผู้ใดเป็นตาถามจึงถาม <laughs> ผู้ใดผู้ใดหน้าเป็นมิตรเพิ่นวะนี่อันนี้เป็นห้องการแผนการของเขาเจ้าเนาะอืมหรือว่าบ่นี่ที่เป็นจุดกลางเต็นท์เพราะว่าเห็นวิวค่อนข้างว่าดีเลยทุกคนเลยเดี๋ยวสิจอดรถก่อนนี่เบิ่งเป็นหมู่บ้านเขาเจ้าเลียบไปเทิงพุ่นตามสันเทิงพุ่นเลยคิดว่าจุดกลางเต็นท์น่ะจะอยู่บริเวณทางเทิงพุ่นหลายก่อนเพราะว่าที่เป็นจุดสูงตัวหากก็มาอันนี้เป็นครั้งแรกไงเนาะก็เลยบ่ฮู้หยัง <laughs> ที่บอกหยังก็บ่ฮู้ไม่รู้ข้อมูลเลยอืมคิดว่าทางไปไชยาน่าจะไปทางนี้นี่ล่ะเลี้ยวขวานี่ล่ะแต่ว่ายังบ่ไปเถอะเนาะไปสอบถามข้อมูลคนก่อนก็ค่อนข้างว่านั่นคือกันเนาะอยู่บริเวณนี้ย้อนว่ามีโครงการหลายมาเลยค่อนข้างว่าพัฒนาไปเนี่ยนี่ถามเอื้อยนี่ สบายดี ขอถามเนี่ยเขามาเขามาไชสถานเขาไปกางเต็นท์อยู่เสีย
<laughs> ชมวิวติ
อยู่เสียชมวิว
นี่ขึ้นไปเทิงน่ะ
อืมบ่ลักเสาสัญญาณติบ่แม่นติ
เออขึ้นไปเทิงแหละมันทักไม่เห็นทางขึ้นไป
อ๋อ
นี่เรามีหนทางก็จะขึ้นไปขึ้นไป
มันมีป้ายอยู่นั่นติดดอก
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆอยู่นี่ก็บ่มีแต่ชนเผ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันก็สิมีผสมปนเปกันไปคือสองคนเมื่อกี้นี่คนคนชนเผ่าลาวลุ่มแน่นอนเลย ที่ว่าอยู่นี่ เดี๋ยวเราไปซอก เป้าหมายก็คือซอกจุดชมวิวเนาะ อยู่นี่ก็มีคนขายของกินซุกเด้อ แต่ว่าปั๊มน้ำมันตัวยังบ่เห็นเลยเนาะน้ำมันเหลือแต่สามขีด น่าจะไปซอกเติม จุดชมวิวจุดชมวิวไปทางนี้ก่อนซะ ไปทางนี้อีก <laughs> อู้สุดแจ่มเดี๋ยวจังไหนเอาที่เอาภาพมุมมุมโดนงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งน้ำกันเนาะ สุดแจ่มเลย ว่าแล้วมันต้องอยู่บริเวณทางนี้ เพราะว่าทางนี้มันอยู่สูงกว่านั่นเองเนาะ มีแต่ขึ้นค้อยกับขึ้นค้อยทุกคนเบิ่งเอา เดี๋ยวตัวที่ไปกินข้าวสวยย้อนเลยซะเพราะว่าตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะ ผมว่าจุดชมวิวของเขาไปแล้วชีต้องได้เสียเงินบ่หรือจังได ได้ยินข่าวว่ามันมีอ่า เงินตัวอย่างเนาะเป็นเงินของชนเผ่า ปลาไหลนั่นเองเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดจุดชมวิวดอยกาวภูเขาทะเลหมอกและก็ต้นซาใหญ่พันปี โอ้โห มันสีสุดยอดอย่างป่านนี้แต่แต่ว่าส่วนต้นซามันอยู่ใส่แล้ววันนี้ อยู่นี่มันสิเห็นวิวทั้งสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ ก็สิเห็นทั้งวิวตัวเมืองแล้วก็วิวภูผาป่าไม้แต่ว่าปกติคันมาช่วงเช้าๆนี่บริเวณเท่านี้สิเป็นทะเลหมอกทั้งหมดเลยแล้วก็ มันสิงามย้อนว่ามีวิวตัวเมืองนี่เนาะแล้วก็คนก็สิมากางเต็นท์อยู่บริเวณทางเทิงนี่นำเนาะ อืม เห็นวิวตัวบ้านตัวเมืองเขาเจ้า สูดพุ่น สุดยอดเนาะอ่ะเดี๋ยวตัวสิมา กินข้าวอยู่นี่แล้วก็สิออกเดินทางต่อไปแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ สวยแล้วเนาะเดี๋ยวตัวสิเดินทางออกไปทางไชยบุรีพุ่นแล้วก็คือว่าน่าจะอ้อมวนเวียนกลับไปทางนั้นพุ่นแหละ <laughs> นี่เนาะทุกคนตอนนี้ตัวก็สิกินข้าวละนี่กับปอด <laughs> กับเอาเอาให้เนาะออกมาแต่เฮือนเราแล้วเราเอาให้กับห่อข้าวให้ก็เลยว่าโอเคกับประหยัดไปอีกมื้อนึง <laughs> ประหยัดค่าน้ำมันนี่กินซ้ำนี่ก็เหลือเฟือแล้วเนาะกินพออิ่มกินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกิน <laughs> กินซ้ำนี่กินข้าวกินน้ำที่จริงมีอ่ามีอยู่บ่รถแล้วก็มีตับเนาะแต่ว่ากินซ้ำนี่ก็พอละนี่ก็เป็นข้าวที่ว่าเอามาแต่เฮือนเราพุ่นละเราห่อมาให้อืมเนาะ <laughs> กินอยู่เทิงภูเลยอะจุดชมวิวบ้านดอยเก่าบ้านนี้เห็นวิวได้แบบเรียบเลยนะแต่ว่ามันเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นหมอกเป็นควันนี่นะกับบ่ฮู้คือกันน่าจะเป็นจากการอ่าเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดไร่แหละมันจึงเป็นแบบนี้ช่วงเช้าๆเนาะสิเห็นวิวภูผาเห็นวิวทะเลหมอกงามๆแต่ว่าอืมเสียใจมาซาโอกาสหน้ามาใหม่มานอนที่นี่เอาไว้โอกาสหน้ามันจึงมีบอลมาเที่ยวใหม่ๆเอานะทุกคนตอนนี้ตัวก็ได้กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สิเดินทางไปต่อที่ไชยบุรีตัวตั้งใจว่าสิไปนอนอยู่ไชยบุรีคืนนึงแล้วก็อ่าสิออกเดินทางไปทางนครหลวงต่อเนาะสิเริ่มเดินทางกลับแล้วมื้อนี้ก็กะสิบ่นอนนี่ละตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าอ่าไปๆประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนี่แหละอืมกำลังสิเดินทางออกไปไชยบุรีแล้วก็คิดว่าน่าจะฮอดประมาณหนึ่งโมงสองโมงประมาณนี้แหละเนาะฮอดไชยบุรีเอ้าสำหรับคลิปนี้เป็นไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะใครที่มักการเดินทางนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าอยากให้ไปทางใดต่อของประเทศลาว <laughs> เพราะว่ามีแผนที่ไปทางภาคใต้พุ่นต่อเนาะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นช่วงหลังปีใหม่คันว่าไปช่วงต้นปีต้นปีใหม่ก็ช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะอีกประมาณทิศสองทิศก็น่าจะอยู่ช่วงอยู่ในเวียงก่อนอีกสองทิศนี่สิอยู่เวียงรอดบ่ฮู้บ่ฮู้คือกันรู้สึกว่าสิอยู่บ่ได้นี่แหละ <laughs> มันลึ่งแล้วเนาะลึ่งเดินทางออกมาแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในนครหลวงคันได้นอนมื้อหนึ่งสองมื้อก็มันน่าจะเบื่อแล้วนะ อยู่ในไชสถานนี่เนาะเออลืมบอกไชสถานนี่เวลาเราจิ้มในแผนที่เราจิ้มว่าเราสิไปจุดนั้นจุดนี้มันบ่ได้บอกเส้นทางใน จี พี เอส เลยทุกคนเราจิ้มไปในไสยามนี่มันก็บ่ได้บอกมันว่าบ่บ่พบเส้นทางเราต้องได้สอบถามให้เขาเจ้าว่าเส้นทางไปทางไหนแต่ความคิดของตัวน่าจะเป็นเส้นทางทางลมนี่ลงไปเพราะว่ามันมีเส้นทางไปทางนี้พี่ต่ออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ประมาณเท่านี้แหละเนาะขอขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามารับชมและให้การสนับสนุนมาโดยตลอดบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
แดนดินถิ่นใดสุขใจบ่เท่าเมืองนี้สาวเมียนสาวไกลใจดีงามอีหลีสาวต่ำผาไฟฟังเสียงขับลืออ่านหนังสือขับมองเจิมอายสาวกำมูสาวมองงามหลายสาวยวนแก้มใสงามสาวไตดำได้มาพบเห็นถือว่าเป็นบุญวาสนาสวงเหือมือออกพรรษาสาวป่าซามีความสุขล้ำบุญเจียงบุญเกลือมวนแท้เด้อได้ยอกสาวงามก่อนถ้าสวงเมื่อยามคอยคำหงสาแดนงามสมคำล้ำลือ